สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนะครับ VIP 1 ตัวเรานะครับ เข้าเหมือนเดิมนะครับ แต่สเต็ปเราไม่เข้านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเราชอบตัวไหนกันบ้างนะครับผม ไปกันที่คู่แรกนะครับลีกลาลิก้าสเปนนะครับคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบานะครับเจอเลบันเต้นะครับผมฟันธงนะครับต่อแอตเลติกบิลเบานะครับผมส่วนคู่ที่2นะครับไปที่ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างสเปอร์พบเอเวอร์ตันนะครับผมฟันธงนะครับต่อไปที่สเปอร์นะครับผม ส่วนคู่ที่3นะครับคู่ที่3นะครับเรามองกันไปที่ลีกตุรกีนะครับคู่ระหว่างเบซิกตัสนะครับเจออิสตันบูลบูยุกเช็คนะครับผมฟันธงนะไม่ต่อเบซิกตัสนะครับผมใครที่ชอบผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับ1ตัวนะครับเราจะมี VIP 1 ตัวเต็งให้ในกลุ่ม VIP นะครับแล้วก็จะมีบอลรายวันให้นะครับเราจะให้กันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับสามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับทักหาผมได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube นะครับไลน์นะครับถ้ามีเจอจารย์ต๊ะผีแดงโพสที่ไหนนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผมสวัสดีครับ